สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะรถที่ขับดีและก็น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ mg3 1.5v sunroof เกียร์ออโต้ปี 2019 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาวน์เริ่มต้นนะคะแค่ 50,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะคะ ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ มือแรกสภาพป้ายแดง ไมล์วิ่งน้อยด้วยค่ะ mg3 เครื่องยนต์1,500นะคะ มี sunroof ด้วยค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ผสมกับผ้าสีดำค่ะ ลายสวยมาก ๆ เลยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ไมล์วิ่ง 50,000 กิโลค่ะ กล้องส่องถอยเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD Air Digital นะคะ สภาพสวยสุด ๆ เลยค่ะคันนี้ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีมาก ๆ เลยค่ะ น่าใช้สุด ๆ เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันในสภาพป้ายแดงแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ น่าใช้ค่ะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ชุดแต่งสวยมาก ๆ เลยค่ะ ดูดีเท่มาก ๆ เลยนะคะ รถสีสันสวยสดใสค่ะ คันนี้ Airbag คู่นะคะ น่าใช้ค่ะ สภาพป้ายแดงเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์1,500เบนซินค่ะ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี SI นำหน้า SIAMP 10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้สุดๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ